ถ้าให้เลือกซีนใดซีนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้จริงๆอ่ะเวลาที่ผมดูตอนทำ production เนาะ spoil ได้ใช่ไหม
เฮ้ยเอาใหม่กัน <laughs> dtac True 5G
ผมนิยามว่ามันเป็นหนังโฆษณาที่ยิ่งดูและยิ่งฟันผุ ทีนี้โจทย์สำคัญมันคือการที่คิดว่าแล้วจะฉลองยังไงในแบบของ True กับ dtac เราเลยมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของธุรกิจของเราอะคือการสื่อสาร สื่อสารแปลว่าต้องมีสัญญาณ มันก็เลยเป็นที่มาของไอเดียที่ชื่อว่า Happiness Express การส่งสัญญาณความสุขที่จะส่งให้กับทุกคนทั่วไทยครับ คอนเซปต์ Happiness Express ของ True อะครับที่แตกต่างกับคนอื่นแน่นอนคือเราว่าวันนี้เวลาที่เราพูดถึงแบรนด์ของ True dtac เองอะสิ่งที่มันแตกต่างกันแน่นอนคือวันนี้การ balance ของ2แบรนด์คือแบรนด์หนึ่งเป็น emotion แบบ meaningful แบรนด์หนึ่งจะมีความขี้เล่นน่ารักกวนๆอยู่พอเอามารวมกันแล้วอะเราว่ามันคือการ balancing ที่ดีในช่วงเวลาสิ้นปีมันมีทั้งความสุขความอบอุ่นอยู่
ความสุขที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันว่ามันเป็นช่วงเวลาท้ายปีเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นเทศกาลการให้การส่งความสุขให้กันและกัน เส้นแสงสัญญาณ dtac True 5G นะครับมันถูก represent ออกมาในหนัง as a symbolic ของแบรนด์ใช่ไหมครับแต่วันนี้เส้นแสงตรงนี้ ถูก transform ออกมาเป็น represent โดยนายและใบเฟิร์นนะครับซึ่งจะมาส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนซึ่งในหนังเนี่ยเราก็จะเห็นเส้นแสงสีฟ้าสีแดงสัญญาณของเราเนี่ยครับตรงนี้เราต้องการจะสื่อให้เห็นว่าเรา cover ทุก area ของประเทศไทยนะครับเรามี coverage ที่มากที่สุด เราจะเห็นในหนังว่ามันเป็นช่วง moment ที่ happy ตลอดทั้งเรื่องใช่ไหมครับช่วงต้น แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาส่งข้อความให้แฟนเก่านะครับตลอด 7 ปีเลย ซึ่งตรงนี้เราต้องการจะสื่อสารว่าไม่ใช่แค่ผู้รับนะ ที่มีความสุข แต่ผู้ส่งเองเนี่ยก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน มันก็จะเป็นที่มาของที่ผู้ชายเขาหันกลับไปคุยกับใบเฟิร์นนะครับ เพราะใบเฟิร์นเขายืนอยู่ข้างเนาะ ผู้ชายเขาก็พูดบอกว่าแล้วคุณไม่อยากจะส่งข้อความให้ใครบ้างเหรอ ตรงนี้มาเป็น moment ที่เราอยากให้รู้สึกว่าทุกคนอมยิ้มนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าใบเฟิร์นบินลงมาหานาย แล้วก็พูดคำสั้นๆว่านาย
Happy New Year นะ
Happy New Year.
มันก็เป็นความแบบกุ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้รู้สึกอมยิ้มนะครับ
ในเรื่องอ่ะมันเป็นคำถามที่ตัวละคร นามสมมุติกำลังถามใบเฟิร์นก็จริงแต่คำถามเดียวกันเวลาที่เราดูอ่ะเราจะรู้สึกว่าเขากำลังถามเราคนดูอยู่ว่าแล้วคุณเองดูโฆษณาตัวเนี้ยคุณไม่อยากส่งหาใครบ้างหรอ
ใช่
และการส่งนั้นๆเหมือนที่บอกเลยคือแค่คุณส่งคุณก็ happy แล้วนะ
ในหนังเราก็จะเห็นตอนท้ายนะครับที่เป็นเห็นมีพลุจุดมากมายแล้วก็มีต้นคริสต์มาส ที่เป็นเส้นแสงนะครับเส้นแสงตรงนี้ก็เหมือนว่านายใบเฟิร์นเนี่ยแหละครับเขาจะไปส่งความสุขให้ทุกๆคนโดยใช้ symbolic ของต้นคริสต์มาสเนาะซึ่งเป็นภาพจำที่คนน่าจะจำง่ายอยู่แล้วแล้วมันก็เข้าใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วเหมือนกัน ตรงนี้มันจะเป็น hint เล็กๆน้อยๆให้รู้ว่าตัวแบรนด์เองครับ dtac True 5G เนี่ยครับก็จะมีส่งมอบความสุขหรือสิทธิพิเศษมากมายให้ในช่วงตลอดช่วงเทศกาลนี้ครับ
ถ้าให้เลือกซีนใดซีนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะมันมีเหตุและผลของการที่วางเรียงเอาไว้เป็นแบบนี้ เวลาที่เราส่งสัญญาณไปตามที่ต่างๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการส่ง sequence ต่อมามันคือการที่พูดว่าแค่คุณได้ส่งก็มีความสุข คนที่ได้รับมันก็มีความสุข
ของผมอาจจะต่างกันนะครับของผมเลือกได้ ผมจะชอบซีนที่ ใบเฟิร์นพูดกับนาย
คน แต่งงานแล้วก็เงี้ยแหละเขาก็เลือกได้
<laughs> ผมจะชอบซีนของใบเฟิร์นพูดกับนายฮะเพราะว่าใบเฟิร์นกับนายที่เขาเป็นตัวแทนของแบรนด์เนี่ยเขาไม่ลืมที่จะส่งความสุขให้กันและกัน ก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็น moment ที่ คนน่าจะอินด้วยเพราะว่าให้ความรู้สึก อมยิ้มหรือให้คนจดจำในซีนนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่งเหมือนกัน
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าเป็น key message หลักของหนังตัวนี้เลยหรือว่าของงานตอนจบ
อืม
wrap line ผมว่ามันดีมากคือการที่บอกว่าสัญญาณที่สัญญาว่าจะให้ความสุขกับทุกคนตลอดไปมันเหมือนเป็น brand promise ของพวกเราอะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำหน้าที่แค่การส่งสัญญาณพนักงานทุกคนในบริษัท True dtac วันนี้เราไม่ได้มองว่าเราเป็น network เฉยๆแต่เรารู้ความหมายของเราดีว่าเรากำลังส่งความสุขให้กับผู้คนดังนั้นทุกข้อความทุกวินาทีถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมัน
อืม
delay มันหายไปอ่ะ มันคือความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเรากำลังรับผิดชอบและทำงานร่วมกันอยู่ครับ
ผมหวังว่ามันจะสร้างรอยยิ้มให้กับ ทุกๆคนเนาะเพราะว่าหนังเนี้ยมาถูกปูมาให้มาเป็นช่วงเวลานี้ด้วยแล้วก็เป็นการส่งความสุขให้กันและกันหวังว่าตัวแบรนด์เองอาจจะสร้างเหมือน brand connection ให้ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าแบรนด์นี้จะอยู่เคียงข้างทุกๆ moment ทุกการแชร์ทุกการสื่อสารหรือทุกการส่งครับ
สำหรับผมผมว่าผมนิยามว่ามันเป็นหนังโฆษณาที่ยิ่งดูและยิ่งฟันผุเพราะมันจะอมยิ้มทุกครั้งที่ดู มันมีรายละเอียดต่างๆในทุกๆซีนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันยิ้มได้มันน่ารักนอกจากดูแล้วคนมีความสุขอ่ะอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากให้ทำคือดูจนจบแล้วเราอยากจะส่งข้อความหาใครสักคนหนึ่ง ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่กับลูกค้าหมายถึงกับพนักงาน True dtac เองด้วยก็เหมือนกันวันนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นบริษัทเดียวกันผมว่าข้อความต่างๆที่เราสามารถส่งได้เพื่อขอบคุณกันเพื่ออวยพรกันหรือให้กำลังใจกันในช่วงปีใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะชวนทุกคนให้มาทำร่วมกันครับ